Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมือง คิดว่าวินาทีนี้นะคงไม่มีกีฬาชนิดใดที่จะทำให้ผู้คนชาวจังหวัดกระบี่ดีใจ และมีความรู้สึกภาคภูมิใจในทีมกีฬาของจังหวัดกระบี่กระบี่ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาดูว่าขุมพลังหลักที่ทำให้ กระบี่ เอฟ ซี เลื่อนชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยมาจากไหนเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
ท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ทำให้นักฟุตบอล กระบี่ เอฟ ซี ของเราเนี่ยมีแรงมีกำลังลงไปวิ่งในสนามคว้าขึ้นไปเลื่อนชั้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งปั้นหนึ่งสวัสดีครับ คนนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ปรุงอาหารให้นักกีฬากินทุกมื้อเลย
ค่ะ
วันหนึ่งครับทำเป็นแม่ครัวตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองฮะ
จ้ะ
แล้วเวลาทำกับข้าวให้ หนุ่มๆนักกีฬาเขาเนี่ยเขามีเรื่องมากอยากกินโน่นอยากกินนี่อะไรบ้างไหม
อ๋อมีมีบางคนก็หมูไม่กินบ้างบางคนไก่ก็ไม่กินกุ้งไม่กิน
อ๋อ
มี
ขนาดนั้นเลยครับแล้วแล้ววันวันหนึ่งเราจะทำอะไรให้เขากินนะครับ
ใช่ใช่ เออมันมีทั้งอิสลามคนไทยใช่ไหม
ครับ
เราต้องแยก
อ๋อแยก
ส่วนน้อยส่วนใหญ่จะเป็นรวมมากกว่า
ทำอาหารกลางๆครับ
ไก่กุ้งปลาหมึกปลา
เออ
เนื้อหมูนี่น้อย
อดกินหนู
น้อยสุดใช่ <laughs> นอกจากมีเฮถึงจะได้กินหมูกัน <laughs> วันไหน
<laughs> แล้วแบบอ่านี่ดูแลนักกีฬามาเนี่ยอ่ากี่สองปีแล้ว
สองปี
เราต้องอ่าเน้นเรื่องโภชนาการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืมพวกไขมันอะไรแบบนี้นะ
ครับ
เออใช่ ส่วนใหญ่ โกแกจะ จัดเรื่องอาหารมาให้ด้วยช่วย
เขาแกจะแกจะ
ช่วยกัน ใช่
list เมนูมาให้ด้วยว่าให้ทำอะไรให้ทาน
ใช่ใช่ใช่
เอ่อโกนี่ก็คือโกจวน
โกจวน
คุณสมเกียรติกิติคุณประธานสโมสรนะครับดูแลมาถึงก้นครัวเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ ใช่
แล้วมีเมนูไหนเป็นของโปรดนักกีฬาทุกคนบ้าง
ส่วนใหญ่ต้มยำ
ต้มยำมา
ต้มยำปลา ปลาราดพริกส่วนใหญ่จะเป็นเมนูปลาทั้งนั้น
นะฮะ
เนี่ยฝรั่งเขาชอบ
อืม
เขาจะกินได้
โอ้แล้วมีนักกีฬาที่เป็นต่างชาติกี่คนครับเนี่ย
สิบคน
สิบคนนะฮะอืม
ค่ะ สิบคน
แล้วเขาเขาเขากินอาหารไทยฝีมือเราได้เหรอ
โอ้ชอบ
เหรอ
ใช่ใช่น้ำพริกชอบใหญ่เลย
จริงเหรอ
<laughs> น้ำพริกปลาทูชอบ
ที่ว่า มาจากอะไรนะกาน่า
กาน่าแล้วก็ไนจีเรีย
ไนจีเรียกินน้ำพริกด้วย
กินชอบ
อืมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมนูทั้งหมดมีอะไรบ้าง
เออ
I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me?
มาหนึ่งครับวันนี้เมนูชัยชนะในวันนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อมีกะเพราไก่ไข่ดาว
นี่มีเป็นเมนูโปรดของกัปตันทีมนี่ผมเห็น
ค่ะ
กะเพรากะเพราไก่ไข่ดาวผัดผัก อะอะไรครับเนี่ย
ผัดหมี่
อ๋อมีเหลืองผัดซีอิ๊ว
ค่ะ
แล้วสลัด
แล้วก็สลัดผัดไข่
ในการทำอาหารเนี่ยเราต้องคำนึงถึงโภชนาการไหม
อย่างน้อยเด็กต้องได้รับครบห้าหมู่
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me And be less like you. And I know I may end up failing too, but I know you were just.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักกีฬาตัวหลักอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อ
เกมครับ
เบอร์อะไรครับ
ยี่สิบหกครับ
เล่นตำแหน่ง
เอกราชปั้นแก้วกองกลางครับ
กองกลางนะครับเกมครับก่อนการแข่งขันหรือว่าในการเก็บตัวนักกีฬาเนี่ยเรามาทานอาหารที่นี่บ่อยไหม
บ่อยครับต้องก่อนการแข่งขันเช้าต้องมาทานที่นี่ก่อนครับ
ครับชอบเมนูอะไรของป้าหนึ่งมากสุด
อ่าข้าวผัดครับอร่อยมาก
แน่นะ <laughs> มีมีแบบว่ามีการส่งสัญญาณจากตรงนู้น <laughs> มองด้วยสายตาว่าตอบให้ดีนะ <laughs> ดีใจไหมครับที่เราได้เลื่อนชั้นดิวิชั่นหนึ่ง
ดีใจมากครับก็ตั้งเป้าหมายไว้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งก็ทำความฝันวันนี้ได้โอเคครับ
สุดยอดครับสุดยอด และตอนนี้ผมก็อยู่กับกัปตันทีมนะครับคุณชื่ออะไรครับ
ทวีพงษ์เจริญรูปครับ
ชื่อเล่น
จำครับ
พี่ชำนะครับพี่ชำเนี่ยเป็นคนจังหวัดกระบี่หรือเปล่าครับ
เต่าครับเป็นคนนครครับ
จังหวัดนครแล้วทำยังไงถึงมาได้เล่นที่สโมสรกระบี่ เอฟ ซี ครับ
อ๋อพอดีก็ มาได้แฟนอยู่ที่กระบี่ครับ
ครับโอ้โหมีเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับมันได้แฟนอยู่กระบี่ก็เลยต้องมาเล่นที่กระบี่เยี่ยมจริงๆเลยแฟนคุณจำเนี่ยคุณจำครับเมนูที่ป้าหนึ่งทำให้ทานเนี่ยชอบเมนูไหนมากที่สุดครับ
กะเพราไก่ครับ
กะเพราไก่ไข่ดาวด้วยไหม
ไข่ดาวด้วยครับ
<laughs>
Caught in the undertow, just caught in the undertow. Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware.
ไปจนครับแล้วนี่ไปจนมาทานกับข้าวกับนักกีฬาด้วยครับ
ใช่ โดยเฉพาะโดยเฉพาะตอนที่มือเย็นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมาอยู่กับนักกีฬาพอเลยฝึกซ้อมเสร็จพอฝึกซ้อมเสร็จก็กินอาหารด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าเพราะว่า ผมเชื่อว่า ถ้าเรากินได้
ครับ
นักกีฬาก็สมควรกินกินได้แต่ถ้าเรากินไม่ได้
อ่า อันนี้
ก็ไม่ควรให้นักกีฬากินถูกไหม
เป็นการตรวจสอบแม่ครัวไปในตัวว่าในการแต่ละวันเนี่ยในการทำอาหารแต่ละวันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
มีคุณภาพอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าปัจจุบันนี้ดูแลอย่างนี้เลยดูแลอะไรบ้างนักกีฬาทีมเราของ
เพราะว่า ใน
กระบี่เอฟซีในของเรา
ในทีมกระบี่เอฟซีนี่เอ่อนอกจากเอ่อเรื่องงานการกินนอกจากเรามีเงินเดือนให้เรามีเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมให้
ครับ
การเวลาวันเกิด
มามีเรื่องวันเกิดกัน
วันเกิดนักฟุตบอลนี่ ต้องว่าเดือนนึงจะเลี้ยงหนึ่งหนึ่งครั้ง
คือนักฟุตบอลที่เกิดในเดือนนั้นก็จัดให้หนึ่งวันมาร่วมคนเดียว
จ่าย บางเดือนอาจจะสี่ห้าคนบางเดือนอาจจะสองสามคน
ครับ
อ่าจะให้เหลือเอาวันไหนวันหนึ่งแต่สโมสรที่พาไปเลี้ยงส่วนใหญ่ก็ไปเลี้ยงข้างนอก
ครับ ครับ
นะให้ให้เหลือว่าโอเคกินกินอยากกินอะไรอ่าโอเคก็จัดให้
อยากกินร้านไหนอะไรนะ ครับ
แล้วเสร็จแล้วตอนเลี้ยงอาหารก็มีต้องมีเค้ก นะ
อ๋อมีแค่วันเกิดกัน
มีเค้กวันเกิดเพราะว่า แล้วเค้กวันเกิดนี่เป็นสัญลักษณ์ของสโมสรเป็นตากระบี่เอฟซี
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็ทำมาอย่างอย่างสวยงาม
อ่า
นะครับ
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired.
So much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. I've become so numb, I can't feel you there. Tired of being what you want me to be. I've become so numb, I can't feel you.